สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เอสจะมาสั่งตำกล้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินตำกล้วยกันนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอก เดี๋ยวเราจะมาสั่งตำกล้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะตำกล้วยนะคะ สั่งตำกล้วย ตำกล้วยค่ะแม่ค้า อันนี้อยู่ข้างคอนโดที่เอสอยู่นะคะ ตำเลยค่ะ เอาตำกล้วยนะคะ แบบแซ่บๆเลยนะคะแม่ค้า ดูนะคะ แบบว่ากินง่ายอยู่ง่ายค่ะทุกคน เอสมาส่งของข้างนอกนะคะ แล้วก็ มาหากินอะไรอร่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นหาบนะคะ หาบแบบ จะมีตำกล้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ตำมะละกอตำป่าอะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นการใช้ชีวิตของ แม่ค้านะคะ ที่ เราอยู่ต่างจังหวัดเนาะ แล้วเราก็มาทำงาน ที่บางกอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตำกล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตำกล้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ทุกอย่างต้องสั่งนะคะ อยากกินอะไรก็มาหาเอานะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ ทุกคน ในระหว่างที่รอตำกล้วย มันรอนะ ต้องหา ที่ยืนก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ในขณะที่ยืนรอนะคะ ยืนรอตำกล้วย ก็รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะได้กินตำกล้วยที่แสนอร่อยนะคะ ไม่นะ ดูท่าตำนะคะ ดูท่าตำนะคะทุกคน ดูท่าตำไหมคะ อันนี้จะเป็น แม่ค้าที่รู้จักกันนะคะ เขาก็จะมาหาบขายนะคะ ทุกคน ก็จะรอลูกค้าอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวันนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ ป้าดำด้วยนะคะ ซึ่งมีอาชีพหาบนะคะ หาบ ขายตำกล้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตำส้มตำนะคะ ทุกคน ในระหว่างที่รอคอยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกินตำกล้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อตำกล้วยมานะคะ วันนี้ก็แกะใส่จานแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเอสจะพาทุกคนมากินตำกล้วยกันนะคะ ดูนะคะ น่าอร่อยมาก สีสันแบบเผ็ดปี๊ดมากเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ออกไปซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็แกะใส่จานแล้วเดี๋ยวเอสจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ เผ็ดมากอะทุกคน เผ็ดจริงๆ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเลยนะคะทุกคน ตำกล้วยร้านป้าดำนะคะ โอ้ถ้ากินโชว์นี่ก็คงไม่หมดนะคะทุกคน อยากให้ดูนะคะ อยากให้ดูสีสัน ว่ามันเผ็ดขนาดไหนนะคะ รสชาติก็จะแบบว่า เปรี้ยวๆนะคะ ถ้าแบบง่วงๆนี่คือแบบ ตาสว่างเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวกินให้ดูอีกคำหนึ่งนะคะ ดูอีกคำหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย